จุดหมายปลายทางของทริปนี้ก็คือเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ โดยขับรถจากกรุงเทพเป็นเวลา 5-6 ชั่วโมง และ plan ของทริปนี้ก็คือการนอนรถบ้านชมทะเลหมอก ไปดูกันค่ะว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ
Saw you in the park on Wednesday. You were dressed for sunshine. I asked how you doing today. You said you feel fine.
ค่ะในส่วนของรายละเอียดห้องพักนะคะที่ The Mist เขาค้อเนี่ยปั่นจองมาในช่วง 2 เดือนก่อนหน้า งงไหม <laughs> ก็คือปั่นจองล่วงหน้า 2 เดือนนี้ดีกว่า แล้วก็ค่าที่พักนะคะ ถ้าเกิดวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยอยู่ที่ราคา 2,500 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นศุกร์เสาร์จะอยู่ที่ 2,800 แล้วก็กฎระเบียบเบื้องต้นนะคะ ในการพักก็คือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา แล้วก็ห้องพักต่อรถ1คันเนี่ยจะได้2คนเท่านั้น ส่วนอาหารห้ามนำอาหารดิบนะคะ เข้ามาปรุงทานที่นี่ เพราะว่าเขาจะมีในส่วนของปิ้งย่างหมูกระทะให้ตอนเย็นนะคะ สามารถเลือกเซต A เซต B หมูรวมกับทะเลอะไรแบบนี้ได้เลย โดยรวมนะคะที่เพิ่งมาถึงนะ ก็ห้องพักค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรานอนรถบ้านแบบจริงจัง ห้องน้ำในตัว มีเครื่องปรับอากาศให้ ถ้าเกิดหน้าหนาวมีฮีเตอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นโดยส่วนรวมโอเคเลย แล้วก็ที่พักก็ลึกนิดนึง ถ้ามาก็ต้องใช้รถส่วนตัวนะคะ โอเค แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือห้ามบินโดรนนะ เราอะเอาโดรนมาเว้ย แต่ว่าเราบินแค่ข้างนอก เราไม่เข้ามาบินในนี้ เดี๋ยวโดนดุเอาด้วย อีกอย่างหนึ่งมันรบกวนความเป็นส่วนตัวของคนอื่นด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันค่ะ ตอนเย็นๆสวยมากเลย เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นนิดนึงกำลังดีค่ะ
Everybody there ran away. You only want some more. When I look up to the sky, I think, should I even try? Will you stay away?
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปด้วยภาพหมูกระทะกับวิวท้องฟ้าสวยๆตอนกลางคืนนะคะ และยังไงพบกันพรุ่งนี้ค่ะ Good night.
Rain starting to fall.
ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ แล้วก็ เราจะบอกว่าตอนตื่นมาเราถ่ายเก็บเอาไว้หนาวประมาณ 15 องศา แล้วก็ไล่ๆขึ้นมาเป็นแบบ 16 องศา เย็นมาก แล้วเมื่อคืนใช่ปะแบบตอนแรกเปิดแอร์อยู่นอน เข้าไปข้างในแบบมันค่อยๆแบบลดไปแบบ 20 19 ปิดแอร์เย็นมาก ไปหากาแฟดื่มกันค่ะก่อนกลับกรุงเทพ ค่ะเราหยุดพักที่ร้านซีราป่าสนคาเฟ่นะคะ ก็อยู่ข้างบนเขาค้อขับขึ้นมาลึกๆหน่อย แล้วก็ มีกาแฟด้วยราคาไม่ค่อยแรงนะ ก็โอเคเลย แล้ววิวมันดีมาก มันอยู่ท่ามกลางแบบเหมือนป่าสนจริงๆอะ
On a bench to meet me. I spoke with nothing to say. You just smiled politely.
ค่ะสำหรับเซด้าคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ต้นสนตะเกียที่เราไปออกจากเดอะมิสขึ้นไปประมาณ 20 นาทีนะคะ ขับย้อนขึ้นไปบนเขา แล้วก็กาแฟ 2 แก้วเมื่อกี้ที่ปั่นสั่งไปก็อยู่ที่ 140 บาท กาแฟราคาดีเลยนะ แล้วก็อร่อยด้วย บรรยากาศดีค่ะ มีต้นสนล้อมรอบคาเฟ่เลย ตอนนี้ก็จบคลิปแล้วค่ะ เรากำลังจะกลับกรุงเทพ ยังไงถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับ Travel Timeline วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมกันนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ